สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงกับหมอนิดบริสเบนนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงพลังตัวเลขตัวสุดท้ายบัตรประชาชนหมายเลข8นะคะ สาธุข้าพเจ้า หมอนิดบริสเบนจะขอเปิดดวงชะตาของพลังตัวเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายหมายเลข8จะเป็นใบขับขี่หรือเป็นลายเส้นก็ดีหรือเลขท้ายบัตรประชาชนก็ดี ขอให้ทุกผู้ทุกนามที่มีลงท้ายด้วยหมายเลข8นี้ ขอให้ได้ออกมาทำนายทายทักที่ถูกที่ตรง เกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินสุขภาพโชคลาภนับจากวันนี้ไป 3 วัน 7 วัน 15 วันภายใน 3 เดือน ขอให้ออกมาในทางที่ถูกที่ตรงด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ ด้วยคุณบุญคุณศีลคุณทานนะเจ้าค่ะสาธุ ค่ะวันนี้เรามาเข้ารายการดูดวงเลยนะคะ วันนี้พลังตัวเลขตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนตัวสุดท้ายได้แก่หมายเลข8นะเจ้าค่ะ นับจากนี้ไปจนถึงเดือนธันวาขอแสดงความยินดีกับบุคคลที่มีหมายเลข8นะคะ คือเลข8เนี่ยมันเป็นเลขเงิน ก็คือบอกได้เลยว่าบุคคลที่มีเลข8ลงท้ายจะเป็นบัตรประชาชนก็ดีหรือใบขับขี่ก็ดีนะคะ ก็บอกได้เลยว่า เป็นคนที่คิดมากเรื่องเงิน และคนในบ้านหรือ ส่วนใหญ่เนี่ยที่มีเลข8เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่ ดวงอ่ะเป็นดวงที่คำพูดเขาเรียกว่าค้าน้ำลาย การคิดอะไรก็คือเป็นเงินเป็นทอง ก็คือจะเป็นคนที่ เรื่องเงินเรื่องใหญ่อะค่ะ <laughs> เรื่องเงินเรื่องใหญ่ จริงๆบางคนก็บอกว่าเลข8เป็นเลขพระราหูไหมจริงๆไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ก็คือบอกได้เลยว่าถ้าเลข8เนี่ยหมายถึงว่าถ้าใครมีเลข8ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเลข เป็นคนถ้ารวยอยู่แล้วก็จะรวยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ รวยแล้วรวยอีกค่ะ แต่ถ้าคนที่เกิดมาไม่ได้มีอะไรเลย พ่อแม่ไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองให้ แต่จะเป็นคนที่คิดสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะแต่นับจากนี้ไปขอแสดงความยินดีกับบุคคลที่มีหมายเลข8นะเจ้าค่ะ เพราะว่าดวงของท่านเนี่ยก็คือฟ้าประทานค่ะ ก็คือบอกได้เลยว่าถ้าดวงเนี้ย จะมีดวงฟ้าประทาน จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วสิ่งสำคัญดวงของชะตาของคนที่มีเลข8เนี่ย นับจากนี้ไปไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้เขาขอพรให้เขาไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเทวดานะคะก็คือบอกเลยว่าเวลาท่านทำบุญทำกุศลเนี่ยให้ท่านอุทิศให้กับเทวดาที่ดูแล กายสังขารท่าน ทันทีที่ท่านทำบุญเสร็จหรือสวดมนต์เสร็จให้รีบอุทิศให้กับเทวดาที่ดูแลสังขารท่านทันทีเลยค่ะท่านจะเป็นผู้มีบุญบารมีไม่ว่าท่านจะไปณสถานที่แห่งใดเทวดาจะปกปักรักษาคุ้มครองท่านค่ะ ดวงปีนี้ท่านกำลังจะโชคดีกำลังที่จะได้โชคลาภใหญ่จากคนที่ไม่เคยถูกหวยก็จะถูกหวยจากคนที่ ปีนี้จะมีโชคลาภได้เข้ามาหลายช่องทางค่ะหนึ่งอาจจะเป็นช่องทางที่ได้จากมรดกหรือทรัพย์สินสองหรืออาจจะการเกิดจากการขายอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นหรือสามเกิดจากดวงค้าน้ำลายจากการติดต่อสื่อสารค้าขายก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะปีนี้บอกได้เลยว่าฟ้าเปิดฟ้าประทานไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จผลประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญหรือบางคนที่ดวงค้าน้ำลาย ค้าขายก็ดีหรือเป็นนายหน้าที่ดินก็ดี ท่านกำลังจะประสบความสำเร็จท่านกำลังจะมีเงินก้อนโตเข้ามานะคะดีใจด้วยค่ะ เรื่องธุรกิจการงานเนี่ยสำหรับคนที่มีเลข8อะค่ะส่วนใหญ่แล้วอะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงให้ความสนับสนุนค่ะ ถ้าผู้หญิงก็ต้องพึ่งกับเพศตรงข้ามผู้ชายจะนำความสำเร็จมาให้ แต่ถ้าสำหรับผู้หญิงก็ต้องพึ่งเพศตรงข้ามผู้ชายจะนำความสำเร็จมาให้ค่ะก็คือโชคลาภของคุณน่ะส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่เพศตรงข้ามนะคะ ปีนี้ขอแสดงความยินดีกับบุคคลที่มีเลข8ไม่ว่าท่านจะคิดเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเรื่องเงินเรื่องทองปีนี้ท่านรักความรวยปีนี้ท่านสมหวังนะคะท่านจะโชคดีเกี่ยวกับทรัพย์สิน หน้าที่การงานครอบครัว เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขค่ะขอแสดงความยินดีกับบุคคลที่มีเลข8นะคะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้ ถ้า Facebook ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเป็นธรรมทานนะคะถ้า เป็น YouTube หมอนิดบริสเบนก็ให้ กดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อติดตามขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยมีความสุขนะคะทุกผู้ทุกนามค่ะดวงดีไม่เท่ากับเราดีค่ะดวงตกไม่เท่าเราจิตตกค่ะสาธุสาธุค่ะสวัสดีค่ะ